แต่ว่าเรารักกันไม่ได้ เจ็บปวดเท่าไร แต่ฉันต้องตัดใจ จะขอเดินจากไป ตามทางแค่มองเห็นเธอไกลๆ
ลำชีไม่มีถ้าบุฤาษีนะครับ แต่ว่ามันยังมาไม่ถึง รถไฟมาถึงนี่ก็น่าจะเย็นนะ ตอนห้าโมงเย็นลูก
มาแล้วหันไปดูหันไปดู
เจ็ดแปดเก้าสิบสิบหกสิบหก สิบสามสิบห้า สิบ แปด สิบสอง ยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบห้า อือ อือ พอสามหก สาม
เหนื่อยไหมฟิก
ฮะ
เหนื่อยไหมครับ
ไม่เหนื่อย
ว่า
อยู่ข้างล่างไง
ทางนู้นเป็นตลาดครับ ตลาดคนใส
คุณสูง ถึงมันแกเพลงเอาโลกเพลงไปแล้วขอบคุณ เพลงไม่สุขวันเออขอไม่หันกันแล้วก็รุน ข้ามมาก็รุนแต่ไม่คุณเราคือเพลงถึงมันกับ
อยากเยอะมากเลย
มันอยากเยอะมาก กับป๊อปคอร์นด้วยบักน้ำด้วยกองนี้กำนี้ ฮะ
มองเห็นไหมครับ มันสูงมาก
พออุ้มไปดู อันนี้อุ้มไปดูอีกหน่อยจะยืนอ่ะ พอหนูจะพอตีอุ้มไปดูข้างล่างเลยหนูจะยืน พอตี อุ้มไปดูหน่อยหนูจะยืนอ่ะ พอจะยืน
เมื่อกี้
ได้แล้ว
ทำไมโยนไม่แรงอ่ะ
ถ้าโยนไม่ถ้าโยนแรงถ้าโยนแรงอ่ะน้องดิ้นดิ้นไปมา
อะไรมันอยู่ตรงนี้แหละอยู่ตรงนี้แหละ
พี่จับให้
นะพี่พี่เน็กจับให้พี่เน็กจับให้ลูก
เห็นไหมตัวปลา
พี่น่าจะโยนไปเม็ดเดียวนะ จับไม่ได้
โอ้ฟิกดินไอ้น้ำลูก
พอ เดี๋ยวหนูเดี๋ยวหนูไปจับหน่อย
จับอะไร
จับอันนั้น
ไม่ไม่พอแล้วพอ